ตอนนี้เราเสริมแหนบให้กับ Highlander เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Highlander คันนี้เป็นรถย้ายเพลานะครับ ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วนะฮะลูกค้าอยากได้ประมาณ1ตันครึ่งครับเราก็เสริมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ2แผ่นแล้วก็ใช้แหนบของเดิมของลูกค้าเนี่ยซ้อนเข้าไปอีกนะครับ เพื่อจะให้รับน้ำหนักได้เยอะขึ้นแล้วก็ยืดหยุ่นได้น้อย นะฮะ2ตันนะครับไม่นั่งเพลาล้อไม่ติดซุ้มนะครับแต่ของลูกค้าเนี่ยนะฮะลูกยางเขาไม่มีมานะครับลูกยางนั่งเพลาไม่มีมา ให้ดูนิดนึงนะครับลูกยางนั่งเพลาไม่มีมาแต่ก็ไม่นั่งหรอกครับถ้ามีลูกยางนะครับ เพราะลูกค้าใส่ตรงเตงสูงมาแล้วเราทำทรงแหนบให้ใหม่ครับนะฮะ ใส่ได้ครับระดับ2ตันก็ไม่นั่งเพลาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำหนักที่ตันครึ่งแล้วให้ลูกค้าลองขับเพราะว่าลูกค้าต้องการรับน้ำหนักได้แค่1ตันครึ่งแค่นั้นเองลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกแค่1ตันครึ่งพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้เกิน limit นะแต่เราทดสอบก็ให้เกิน limit นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับระดับ1ตันครึ่งก็ไหวแน่นอนอยู่แล้ว เราทำรถแล้วก็ให้ลูกค้าออกไปลองขับดูได้นะครับเดี๋ยวเรายกน้ำหนัก1ตันครึ่งใส่นะครับแล้วให้ลูกค้าลองไปขับดู สำหรับรถ Highlander นะครับ ถ้า ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องเสริมแหนบให้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมปกตินิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงยืดหยุ่นเขาจะเหลือน้อย ก็อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเราย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยเราต้องเสริมแหนบให้เยอะขึ้นนะครับไม่อย่างนั้นช่วงยืดหยุ่นเราไม่มี นะครับเวลาใส่ของไปนิดหน่อยมันก็จะนั่งเพลาก่อนและอีกอย่างหนึ่งคือตรงเตงเนี่ยตรงเตงคันนี้ของลูกค้าใช้8นิ้วนะครับตรงเตงนี่ก็คือพระเอกเลยถ้าเราใส่ตรงเตงสั้นล้อก็ขึ้นไปติดซุ้มก่อนหรือไม่ก็ลูกยางนั่งเพลาก่อนดังนั้นลูกค้าก็จำเป็นที่จะต้องยืดช่วงตรงเตงขึ้นเพื่อจะให้มันมีช่วงยืดหยุ่นและก็ช่วงรับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำหนักใส่กันที่1ตันครึ่งนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าออกไปลองขับกันดูนิดนึงนี่แหละครับก็คือการเสริมแหนบที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะ เสริมแหนบแล้วก็ทดสอบรถให้ลูกค้าได้ดูลูกค้าอยากออกไปลองขับดูก็ขับได้ครับนะจะได้รู้ว่าฟีลลิ่งในการขับเนี่ยมันเป็นอย่างไรดีกว่าเดิมไหมล้อขึ้นไปติดซุ้มไหมอะไรประมาณนี้นะครับลองได้ครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยของเรานะครับเราทำรถเสร็จแล้วเราก็มีการทดสอบให้ลูกค้าได้ดูด้วยก็เป็นข้อดีของลูกค้า ที่ไม่ต้องมาแก้อีกรอบหนึ่งแน่นอนคือทำรถแล้วก็จบแน่นอนนะฮะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีเลยนะฮะขอบคุณมากๆครับ และตอนนี้เราก็ใส่น้ำหนักกันที่1ตันครึ่งนะครับลูกค้าอยากออกไปลองขับดูนะฮะก็ขับได้ครับนะฮะ1ตันครึ่ง อยากลองขับก็ได้ครับจัดให้ได้ครับสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับเสริมแหนบติดตั้งวางเพลาลอย สำหรับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบแล้วก็ติดตั้งวางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับลูกค้าต้องการน้ำหนักพิกัดที่1ตันครึ่งนะครับเราทดสอบให้1ตันครึ่งลูกค้าก็ออกไปลองขับดูได้เลยนะครับ จัดไป ลูกค้าก็ไปทดสอบในการวิ่งมาแล้วครับ แบบนี้ล้อไม่ติดซุ้มแน่นอนครับ แล้วก็น่าจะขับได้ตามปกติแล้วครับ ลูกค้าครับ กระแทกซุ้มแล้วติดไหม ติดไหม เวลากระแทกมันยังติดอยู่ไหม
อ๋อ ตอนนี้
ไม่ติดแล้วนะ ก็ขับดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
<laughs> โอเคอะลองดู นี่ฮะถ้าล้อไม่ติดซุ้มก็มั่นใจขึ้นนะครับสำหรับลูกค้าเสริมแหนบมาแล้วนะครับ รถของลูกค้าไม่มีลูกยางนั่งเพลามานะครับแล้วลูกค้าบอกว่าใส่800โลก็ติดซุ้มไปแล้วครับวิ่งไม่ได้ เราก็ทำแหนบให้ใหม่เสริมแหนบเพิ่มเติมให้ใหม่แล้วก็ จัดทรงแหนบให้ใหม่เรียบร้อยสามารถแบกน้ำหนักที่1ตันครึ่งนะครับวิ่งได้ล้อไม่ติดซุ้ม จะ2ตันก็พอไหวครับแต่ถ้า2ตันนะครับผมแนะนำให้ลูกค้าหาลูกยางนั่งเพลามาแล้วก็เอามาเชื่อมแปะตัวเพลานะครับแล้วก็ตัดลูกยางนั่งเพลาให้อยู่ใน องศาที่ ล้อต้องไม่ติดซุ้มให้ลูกยางกันกระแทกเพลานั้นขึ้นไปติดก่อนนะครับ โอเคก็ถือว่าจบไปอีก1คันนะครับ เสริมแหนบรถตัวสูงรถย้ายเพลานะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับหรือว่าชอบการทำแหนบการปรับแต่งรถของอู่ปริชาติเพลาลอยนะครับเสริมแหนบแล้วทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดู นะครับลูกค้าชอบใจแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ฟิลมันแตกต่างจากที่ลูกค้ายังไม่ได้เสริมแหนบไหม
เวลาโครงเยอะมันโครงน้อยกว่า
อันนี้มันจะโค้งน้อยกว่าเพราะว่าแหนบมันเยอะขึ้นนะฮะแต่ก็ขับได้ไหมก็ถือว่าดีนะ โอเคครับ นี่ฮะก็ถ้าไม่ได้เสริมแหนบหรือว่าเสริมแหนบมันน้อยนะครับรถจะมีอาการโคลงเคลงมากกว่าแล้วก็ล้อขึ้นไปติดซุ้มด้วยครับ แต่ถ้าเราเสริมแหนบแล้วนะครับลูกค้าบอกว่าอาการโคลงเคลงก็น้อยลงนะแล้วก็ล้อไม่ติดซุ้มแล้ว นี่แหละครับสำหรับรถ Highlander เสริมแหนบเพิ่มเติมเข้าไปนะครับชุดนี้รับน้ำหนักได้ที่2ตันนะครับแต่ลูกค้าต้องการพิกัดแค่ตันครึ่งเองนะครับ เสริมแหนบแล้วทดสอบให้ลูกค้าได้ลองไปขับดูเพื่อความมั่นใจขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ มาจากจังหวัดนนทบุรีครับขอบคุณมากครับ สำหรับรถเบานะครับก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นนิดหน่อยนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถวิ่งได้ครับนะฮะระดับ2ตันนะครับรถจะสูงขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับมาตอนแรกรถลูกค้าเตี้ยกว่านี้นิดนึงตอนนี้ก็จะสูงกว่าเดิมประมาณ1นิ้ว ที่เพิ่มเติมคือแบกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าตั้งโจทย์ให้เรา1ตันครึ่งนะครับเราก็จัดให้เลย1ตันครึ่ง แต่ถ้าแบกจริงๆ2ตันก็แบกได้ครับขอบคุณมากครับ